แจ็ค เด็กหนุ่มอเมริกันวัย สิบเจ็ด เดินลงจากเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ พร้อมกระเป๋าใบใหญ่และความมั่นใจเต็มร้อย เขาคิดว่าไทยคงเป็นแค่ประเทศท่องเที่ยวร้อนๆ มีชายหาดและอาหารเผ็ดที่คนชอบพูดถึงในคลิป YouTube เขามาเพราะโครงการแลกเปลี่ยนระยะสั้นของโรงเรียน แม่บอกว่าไปเปิดโลกบ้าง แต่ในใจเขาคิดว่า ไปก็ได้ เดี๋ยวก็กลับ ระหว่างนั่งรถเข้าเมือง เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นทั้งตึกสูง รถติดยาว และผู้คนมากมาย ทุกอย่างดูวุ่นวาย แต่ก็มีจังหวะของมัน คนขับแท็กซี่ทักทายด้วยรอยยิ้ม พยายามพูดอังกฤษแบบงูงูปลาปลา แล้วหัวเราะกับตัวเอง แจ็คเผลอยิ้มตาม ทั้งที่ปกติเขามักไม่ยิ้มให้คนแปลกหน้า วันแรกเขาไปพักกับครอบครัวอุปถัมภ์ในย่านชานเมือง บ้านไม่ได้หรู แต่สะอาดและอบอุ่น แม่บ้านชื่อป้าจอย ยกมือไหว้และพูดช้าๆว่า ยินดีต้อนรับนะลูก พร้อมยื่นแก้วน้ำเย็นให้ แจ็คงงกับท่าทางไหว้ แต่ก็พยายามทำตามแบบเก้ๆกังๆ จนทุกคนหัวเราะอย่างเอ็นดู มื้อเย็นวันนั้นมีต้มยำกุ้ง ผัดกะเพรา และข้าวสวยร้อนๆ กลิ่นเครื่องเทศลอยขึ้นจนเขาน้ำตาคลอจากความเผ็ดตั้งแต่คำแรก เขารีบดื่มน้ำ แต่ป้าจอยยื่นนมให้แทน แล้วบอกว่า นมช่วยได้ แจ็คมองอย่างไม่เชื่อ แต่พอลองก็จริง เขาหัวเราะเสียงดังครั้งแรกของวัน ก่อนนอนเขานั่งดูรูปในโทรศัพท์ แล้วโพสต์สตอรี่ "Thailand is crazy hot and spicy" เพื่อนๆ กดหัวเราะกันเต็มไปหมด แต่ขณะเดียวกัน เขาก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนกำลังเปิดประตูไปสู่โลกอีกใบ โลกที่คนยิ้มง่าย ช่วยเหลือกันง่าย และไม่เร่งรีบตัดสินกันจากคำพูดไม่กี่คำ คืนแรกในไทย แจ็คคิดถึงบ้านนิดหน่อย แต่ก็ยอมรับกับตัวเองว่า วันนี้ไม่ได้แย่อย่างที่คิดเลย และบางที แค่บางที ประเทศนี้อาจไม่ได้เป็นแค่ที่เที่ยวอย่างที่เขาเคยเชื่อ
เช้าวันต่อมา แจ็คใส่ชุดนักเรียนแลกเปลี่ยน เสื้อเชิ้ตขาว กางเกงดำ ตามที่โรงเรียนเตรียมไว้ เขามองตัวเองในกระจกแล้วขำเบาๆ เพราะปกติที่อเมริกา เขาใส่เสื้อฮู้ดกับรองเท้าผ้าใบไปเรียน ไม่มีใครเคร่งเรื่องเครื่องแบบ แต่ที่นี่ทุกคนดูเรียบร้อยเหมือนกันหมด เมื่อไปถึงโรงเรียน เสียงกริ่งดัง ผู้เรียนเดินเป็นระเบียบ ครูยืนหน้าห้อง นักเรียนไหว้พร้อมกัน สวัสดีครับ ค่ะ แจ็คยืนเก้เก้กังกังก่อนจะทำตาม เขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในพิธีกรรมที่เขาไม่คุ้น แต่กลับมีบางอย่างที่ทำให้เขานิ่งและเคารพโดยไม่รู้ตัว เพื่อนคนแรกที่เข้ามาคุยกับเขาชื่อต้น พูดอังกฤษไม่คล่องมาก แต่พยายามสุดๆ ต้นพาแจ็คเดินดูโรงเรียน แนะนำห้องเรียน โรงอาหารและสนามกีฬา ระหว่างทางต้นถามว่า ที่อเมริกาเรียนหนักไหม แจ็คตอบแบบติดตลกว่า หนักมาก แต่ก็ชอบบ่นเหมือนกัน ต้นหัวเราะแล้วพูดว่า ที่ไทยก็หนัก แต่เราช่วยกัน คาบแรกเป็นวิชาสังคม ครูพูดเรื่องชุมชนและการอยู่ร่วมกัน แจ็คคิดว่าไม่น่าต่างจากที่บ้าน แต่พอครูถาม นักเรียนหลายคนยกมือเล่าการทำกิจกรรมช่วยงานวัด เก็บขยะริมคลอง หรือสอนหนังสือเด็กเล็กในชุมชน ครูไม่ได้ชมว่าใครเก่งที่สุด แต่ชมว่าใครทำเพื่อคนอื่นมากที่สุด แจ็คเริ่มตั้งคำถามในใจว่าทำไมที่บ้านเขาทุกอย่างดูแข่งกันตลอดเวลา ทั้งคะแนน ทั้งกีฬา ทั้งมหาวิทยาลัย พักกลางวัน ต้นพาเขาไปกินข้าวแกง มีคนขายยิ้มให้แล้วตักกับข้าวเพิ่ม เอาไปเลยลูก ต่างชาติลองชิม แจ็คอึ้งกับความใจดีแบบไม่ต้องมีเหตุผล เขาถามต้นเบาๆว่าทำไมเขาให้เพิ่ม ต้นตอบง่ายๆว่า ก็อยากให้ลอง กินอิ่มๆ ช่วงบ่ายมีชมรมอาสา นักเรียนรวมกลุ่มกันทำถุงยังชีพสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วม แจ็คถูกชวนให้ช่วยผูกเชือก เขาทำไม่เป็นก็มีคนสอน ไม่มีใครหัวเราะเยาะ มีแต่คำว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำได้ ประโยคสั้นๆนี้กลับสะกิดใจเขาแรงกว่าคำสอนยาวๆในห้องเรียน วันนั้นก่อนกลับบ้าน แจ็คโพสต์อีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เรื่องเผ็ดหรือความร้อน เขาเขียนว่า people here are kind, like really kind แล้วเขาก็หยุดมองหน้าจออยู่นาน เหมือนกำลังยอมรับว่าโลกอาจไม่ได้ต้องแข่งเพื่อชนะเสมอไป
เย็นวันศุกร์ ต้นชวนแจ็คไปตลาดนัดใกล้โรงเรียน แจ็คตื่นเต้น เพราะเคยเห็นในคลิปว่าไทยมีสตรีทฟู้ดเยอะ แต่พอมาเจอจริง เขาถึงกับตะลึง แสงไฟสีส้มสาดลงบนแผงขายของ กลิ่นหมูปิ้ง ไก่ทอด ขนมหวานและชาเย็น ลอยปนกันจนเหมือนโลกทั้งใบกลายเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่ ต้นพาเดินช้าๆ ไม่เร่งไม่รีบเลือก เหมือนคนที่คุ้นเคยกับสถานที่นี้ แจ็คสังเกตว่าผู้คนทักทายกันตลอด เอ้า มาแล้วเหรอ กินไรดีวันนี้ เอาเพิ่มไหม เสียงเหล่านี้ทำให้ตลาดดูเหมือนบ้านหลังใหญ่ มากกว่าแค่ที่ซื้อของ เขาลองกินส้มตำครั้งแรก เผ็ดจนเหงื่อออก แต่กลับหยุดกินไม่ได้ เขาหัวเราะทั้งน้ำตา ต้นยื่นกระดาษทิชชู่ให้ แล้วบอกว่า นี่แหละ ไทยแท้ จากนั้นพวกเขานั่งกินข้าวเหนียวหมูปิ้งบนโต๊ะพลาสติกตัวเล็กๆ ข้างทาง รถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านเป็นระยะ แต่ไม่มีใครรู้สึกว่ามันรบกวน ทุกคนเหมือนอยู่กับปัจจุบัน
ขณะกินอยู่ มีคุณยายคนหนึ่งเดินขายดอกมะลิ แจ็คจะหยิบเงินให้ แต่ต้นกระซิบว่า ซื้อพวงเล็กก็ได้ เอาไปไหว้พระหรือแขวนไว้หอมๆ แจ็คซื้อแล้ว รับพวงดอกไม้กลิ่นหอมอ่อนๆ คุณยายยิ้มกว้างเหมือนเด็กได้ของขวัญ แจ็คแปลกใจว่า แค่เงินไม่กี่บาททำให้คนมีความสุขได้ขนาดนี้เลยหรือ พวกเขาเดินต่อไป เจอร้านน้ำปั่น เจ้าของร้านเป็นผู้ชายวัยกลางคน ยิ้มตลอดเวลา เขาถามแจ็คว่า ชอบรสไหน แจ็คตอบว่า ไม่รู้ครับ เจ้าของร้านหัวเราะแล้วทำมะม่วงปั่นให้ พร้อมเติมเนื้อผลไม้เพิ่ม ของฟรีสำหรับแขก แจ็คอ้าปากค้าง ต้นพูดเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา เขาใจดี คืนนั้นแจ็คกลับบ้านพร้อมท้องอิ่มและหัวใจที่แปลกไป เขาเริ่มคิดว่าความสุขที่เขาตามหามาตลอด ไม่จำเป็นต้องเป็นรถคันใหม่หรือโทรศัพท์รุ่นล่าสุด บางทีมันอาจเป็นแค่การนั่งกินอาหารง่ายๆกับเพื่อน ได้หัวเราะ ได้พูดคุย และรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ก่อนนอนเขาเขียนในสมุดบันทึกว่า คนไทยใช้ชีวิตเหมือนรู้ว่าพรุ่งนี้ไม่แน่นอน เลยทำวันนี้ให้ดี แล้วเขาก็ปิดสมุดด้วยความรู้สึกเงียบๆที่อบอุ่น
วันหนึ่ง ขณะนั่งรถเมล์กลับบ้าน แจ็คเผลอทำโทรศัพท์หล่นลงพื้น ตอนหยิบขึ้นมา เขาหน้าซีด เพราะกระเป๋าสตางค์หายไปด้วย เขาลองค้นกระเป๋าทุกช่อง หัวใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบ เขาคิดถึงพาสปอร์ต คิดถึงเงิน คิดถึงการโทรหาแม่ที่อเมริกา ความกลัวถาโถมจนพูดไม่ออก เขาลงจากรถเมล์อย่างมึนงง ยืนอยู่ข้างถนนที่คนเดินผ่านไปมาเหมือนทุกอย่างปกติ แต่โลกของเขากลับพังลงในวินาทีนั้น เขาพยายามถามคนแถวนั้นเป็นอังกฤษ แต่หลายคนฟังไม่เข้าใจ แจ็คเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวที่สุดตั้งแต่มาไทย ขณะนั้นเองมีผู้หญิงวัยทำงานคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอมองหน้าเขาแล้วถามเป็นอังกฤษสำเนียงไทยว่า "You okay?" แจ็คอธิบายติดติดขัดขัดๆว่ากระเป๋าหาย เธอพยักหน้าแล้วบอกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวช่วย เธอพาเขาไปที่ป้อมตำรวจใกล้ๆ โทรศัพท์หาโรงเรียน และช่วยแปลให้เจ้าหน้าที่ฟัง ไม่นาน ต้นกับครูที่ปรึกษามาถึง ครูไม่ได้ตำหนิเลยแม้จะนิดเดียว แค่บอกว่า เดี๋ยวเราช่วยกันแก้ ต้นให้เงินสดเล็กน้อยไว้กินข้าว แล้วบอกว่า ไม่ต้องคิดมากนะ เดี๋ยวหาเจอ
แจ็คมองเพื่อนแล้วแทบร้องไห้ เพราะในหัวเขาเคยคิดว่า ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ที่อเมริกา คนคงบอกให้เขารับผิดชอบตัวเอง แต่ที่นี่ทุกคนเหมือนรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพวกเขาด้วย ตอนเย็นมีสายโทรเข้าจากสถานีตำรวจอีกแห่ง มีคนเก็บกระเป๋าสตางค์ได้และนำไปส่งให้ เจ้าหน้าที่บอกว่าคนเก็บไม่ขออะไรเลย แค่บอกว่าเห็นเป็นของเด็กต่างชาติกลัวเดือดร้อน เมื่อแจ็คได้รับกระเป๋าคืน เขาพบว่าทุกอย่างยังอยู่ครบ แม้แต่เงินสดก็ไม่หายสักบาท เขายืนถือกระเป๋าแน่น รู้สึกเหมือนกำลังถืออะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าเงิน นั่นคือน้ำใจที่เขาไม่เคยคาดหวัง เขาหันไปไหว้ขอบคุณทุกคนอย่างจริงใจ ครั้งนี้ไม่ใช่ท่าทางเก้ๆกังๆเหมือนวันแรก แต่เป็นการไหว้ที่มาจากหัวใจ คืนนั้น แจ็คโทรศัพท์หาแล่ เล่าเรื่องทั้งหมด แม่เงียบไปนานก่อนจะพูดว่า ลูกโชคดีมาก แจ็คตอบเบาๆว่า ใช่ครับ แต่ไม่ใช่เพราะผมโชคดี เพราะคนที่นี่ดีจริงๆ และในคำพูดนั้น เขารู้สึกว่ามุมมองของเขาเริ่มเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ
วันอาทิตย์ป้าจอยชวนแจ็คไปวัดใกล้บ้าน เขาเคยเห็นวัดในรูปสวยๆ แต่ไม่เคยเข้าไปจริงๆ เขาใส่เสื้อสุภาพ เดินตามครอบครัวอุปถัมภ์ไปอย่างเงียบๆ พอผ่านประตูวัด เขารู้สึกเหมือนเสียงเมืองทั้งเมืองลดลงทันที เหลือแค่เสียงลมพัด ใบไม้ไหว และเสียงระฆังเบาๆ ภายในวัดมีพระพุทธรูปสีทองสูงใหญ่ แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างตกกระทบจนทั้งห้องสว่างนุ่มๆ ผู้คนเดินช้าๆ บางคนยกมือไหว้ บางคนนั่งหลับตาสวดมนต์ แจ็คยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความรู้สึกแปลกใหม่ เขาไม่ได้เข้าใจทุกอย่าง แต่เขารับรู้ถึงความสงบที่จับต้องได้ ป้าจอยสอนเขาจุดธูปไหว้พระ บอกให้ตั้งใจขอพรแบบเรียบง่าย แจ็คหลับตา เขาไม่ได้ขอให้ได้ของหรือคะแนนดี เขากลับขอแค่ให้ผมเข้าใจชีวิตมากขึ้น พอลืมตา เขารู้สึกเหมือนตัวเองเบาขึ้นอย่างประหลาด หลังทำบุญพวกเขานั่งฟังพระเทศน์ แม้แจ็คจะฟังภาษาไทยไม่ออกทั้งหมด แต่ต้นซึ่งมาด้วยช่วยกระซิบแปลเป็นช่วงๆ พระพูดถึงการปล่อยวาง ความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติด และการมองคนอื่นด้วยเมตตา แจ็คนั่งนิ่ง เหมือนคำบางคำกระทบตรงจุดที่เขาไม่เคยยอมรับมาก่อน เขานึกถึงชีวิตที่อเมริกา ตารางแน่น การแข่งขัน การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เขาเคยคิดว่าถ้าไม่เก่งที่สุดก็ไม่มีค่า แต่ที่นี่เขาเห็นคนธรรมดาทำบุญเล็กๆ ยิ้มให้กัน แบ่งปันกัน และดูมีความสุขแบบไม่ต้องพิสูจน์อะไร
ก่อนกลับมีแม่ค้าขายขนมไทยให้ลองป้าจอยซื้อขนมตาลให้ เขากินแล้วหวานนุ่มจนต้องยิ้ม ต้นพูดแซวว่า เริ่มเป็นคนไทยแล้วนะ แจ็คตอบกลับแบบจริงจังครึ่งหนึ่ง ถ้าการเป็นคนไทยคือการใจดีกับคนอื่น ผมก็อยากเป็นนะ วันนั้นเขากลับบ้านแล้วนั่งเงียบๆนานมาก ไม่ได้เล่นโทรศัพท์ ไม่ได้เปิดเพลง แค่นั่งมองท้องฟ้ายามเย็น เขารู้สึกว่าในหัวใจมีพื้นที่ว่างเพิ่มขึ้น พื้นที่ที่ไม่ต้องเต็มไปด้วยความกดดันตลอดเวลา เขาเริ่มเข้าใจว่า การเติบโตไม่ได้หมายถึงการชนะเสมอไป แต่อาจหมายถึงการรู้จักใจตัวเอง และเรียนรู้ที่จะอ่อนโยนกับโลกมากขึ้น สัปดาห์ต่อมา แจ็คเริ่มสนิทกับกลุ่มเพื่อนในห้องมากขึ้น ไม่ใช่แค่ต้น แต่มีมิ้นท์เด็กผู้หญิงที่ชอบอ่านหนังสือ บอลที่ชอบเล่นฟุตบอล และแนนที่ฝันอยากเป็นพยาบาล พวกเขาชวนแจ็คไปนั่งเล่นหลังเลิกเรียนใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างสนาม ทุกคนเอาขนมมาแบ่งกันกินเหมือนเป็นเรื่องปกติ วันนั้นมิ้นถามแจ็คว่า ที่อเมริกาเครียดไหม แจ็คหัวเราะแห้งๆ แล้วตอบว่า เครียดมาก ทุกคนต้องเก่ง ต้องมีเป้าหมายใหญ่ๆ บอลถามต่อว่า แล้วถ้าไม่เก่งล่ะ แจ็คเงียบไป เขาไม่เคยมีคำตอบที่นุ่มนวลสำหรับคำถามนั้น เพราะที่บ้านเขาถูกสอนให้สู้เสมอ แม้จะเหนื่อย แนนพูดเบาๆว่า ที่นี่ก็มีแข่งนะ แต่เราอยากมีความสุขด้วยคำว่า ความสุขด้วยทำให้แจ็คสะดุด เขาถามกลับว่า พวกเธอรู้ได้ไงว่าความสุขคืออะไร มิ้นยิ้มแล้วตอบว่า บางที ความสุขคือได้อยู่กับคนที่เข้าใจเรา ไม่ต้องเก่งก็ได้ แจ็ครู้สึกเหมือนมีใครเปิดหน้าต่างในหัว เขาเริ่มเล่าเรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังว่า เขากลัวการสอบเข้า กลัวทำให้พ่อแม่ผิดหวัง กลัวเป็นคนธรรมดาเกินไป เพื่อนๆไม่ได้หัวเราะ ไม่ได้บอกว่าคิดมากไป แต่พยักหน้าเหมือนเข้าใจ ต้นพูดว่า เราก็กลัวเหมือนกัน แต่เรามีเพื่อน แล้วเขายื่นมือมาตบไหล่แจ็คเบาๆ ท่าทางเล็กๆนั้นทำให้แจ็ครู้สึกอบอุ่นกว่าคำปลอบใจใดๆ เขาเริ่มรู้ว่าความเข้มแข็งไม่ได้หมายถึงการไม่ร้องไห้ แต่หมายถึงการยอมรับว่าตัวเองก็อ่อนแอได้ ในวันต่อๆมา แจ็คเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม เขาไม่รีบตอบโต้เวลาโดนแซว เขาเริ่มขอโทษง่ายขึ้น ขอบคุณบ่อยขึ้น และยิ้มให้คนแปลกหน้ามากขึ้น เขาเริ่มสังเกตตัวเองว่า เขาไม่ได้หนักอกเหมือนก่อน คืนหนึ่ง เขาเปิดแชทกับเพื่อนที่อเมริกา เพื่อนถามว่า ไทยเป็นไงบ้าง สนุกไหม แจ็คพิมพ์ตอบไปว่า สนุก แต่ที่สำคัญคือมันทำให้ฉันคิดใหม่ แล้วเขาหยุดพิมพ์ต่อ เพราะคำอธิบายมันยาวเกินกว่าจะใส่ในแชทสั้นๆได้ เขาเริ่มรู้ว่าการมาไทยครั้งนี้ไม่ใช่แค่มาเที่ยวหรือแลกเปลี่ยน แต่เป็นการได้เรียนรู้ว่าชีวิตสามารถมีจังหวะที่อ่อนโยนได้ และคนเราสามารถมีค่ามากกว่าผลงานบนกระดาษ
โรงเรียนจัดกิจกรรมอาสาไปช่วยศูนย์เด็กเล็กในชุมชน ต้นชวนแจ็คไปด้วย แจ็คไม่แน่ใจว่าตัวเองจะช่วยอะไรได้ แต่ก็ไปเพราะอยากลอง เมื่อถึงศูนย์ เด็กๆวิ่งเข้ามาล้อมพร้อมเสียงหัวเราะ บางคนจับมือเขา บางคนมองหน้าแล้วทำท่าเขิน แจ็คย่อตัวลงแล้วทักทายเป็นภาษาไทยที่เพิ่งฝึก สวัสดีครับ เด็กๆหัวเราะกันใหญ่ หน้าที่ของทีมคือช่วยทาสีรั้วและจัดของในห้องเรียน แจ็คได้แปรงทาสี เขาเลอะสีเต็มแขน แต่เด็กคนหนึ่งเอาทิชชู่มาเช็ดให้แล้วพูดว่า พี่ฝรั่ง เปื้อน แจ็คหัวเราะจนเหนื่อย เขาไม่เคยรู้สึกว่าการทำงานที่เลอะเทอะจะสนุกได้ขนาดนี้ ช่วงพักครูให้เด็กๆวาดรูปความฝัน เด็กคนหนึ่งวาดรูปบ้านเล็กๆ กับครอบครัวจับมือกัน แจ็คถามผ่านต้นว่า อยากเป็นอะไร เด็กตอบว่า อยากให้แม่ไม่เหนื่อย แจ็คชะงัก คำตอบนั้นไม่ใช่ อยากรวยหรืออยากดัง แต่เป็นความฝันที่เกิดจากความรักล้วนๆ แจ็ครู้สึกจุกในคอ เขานึกถึงแม่ตัวเองที่ทำงานหนักเพื่อเขา แต่เขากลับเอาแต่กังวลเรื่องคะแนน เรื่องภาพลักษณ์ เขาเริ่มเข้าใจว่าชีวิตไม่ใช่การสะสมความสำเร็จเพื่อชนะคนอื่น แต่คือการทำให้คนที่เรารักมีความสุข และทำให้โลกเบาลงแม้เพียงนิดเดียว ก่อนกลับ เด็กๆ มอบพวงกุญแจทำมือให้เป็นของที่ระลึก มันไม่ได้แพง ไม่ได้สวยเนี้ยบ แต่มีชื่อ แจ็ค เขียนด้วยปากกาสีฟ้าแบบตัวหนังสือเด็กๆ แจ็คถือไว้แน่นเหมือนมันเป็นของล้ำค่า เขาก้มลงบอกเด็กๆว่า ขอบคุณครับ แล้วไหว้แบบที่ทำได้ดีที่สุด เด็กๆไหว้ตอบพร้อมกันอย่างพร้อมเพรียง คืนนั้นแจ็คนอนคิดถึงคำพูดเด็ก อยากให้แม่ไม่เหนื่อย แล้วเขาก็ร้องไห้เงียบๆ ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะใจเขาอ่อนลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขารู้สึกเหมือนตัวเองเข้าใจความหมายของการเป็นมนุษย์มากขึ้น คือการเห็นใจคนอื่น และการให้โดยไม่ต้องรอสิ่งตอบแทน เวลาผ่านไปเร็วจนถึงวันกลับ แจ็คเก็บกระเป๋าเงียบๆ มองห้องนอนที่เคยเป็นแค่ที่พักชั่วคราว แต่ตอนนี้กลับเหมือนเป็นบ้านอีกหลัง ป้าจอยยื่นกล่องข้าวใส่ขนมและกับข้าวให้ เอาไว้กินบนเครื่อง แล้วพูดว่า คิดถึงก็กลับมาอีกนะลูก แจ็คพยักหน้า น้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว ที่โรงเรียนเพื่อนๆมาส่ง เขาได้รับสมุดที่ทุกคนเขียนข้อความให้ ต้นเขียนว่า ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนกัน มิ้นเขียนว่า อย่าลืมความสุขง่ายๆ บอลเขียนสั้นๆว่า สู้ๆ แต่ไม่ต้องฝืน แนนเขียนว่า ดูแลหัวใจตัวเองด้วยนะ แจ็คอ่านแล้วรู้สึกเหมือนหัวใจถูกกอดแน่นๆ บนเครื่องบิน เขามองลงไปเห็นเมืองไทยเล็กลงเรื่อยๆ เขาคิดถึงตลาดนัด กลิ่นอาหาร เสียงหัวเราะในโรงเรียน ความสงบในวัด และวันที่กระเป๋าหายแล้วโลกทั้งใบกลับช่วยเขา เขาหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเขียนว่า ฉันไม่ได้แค่ไปต่างประเทศ ฉันได้กลับมาเป็นคนใหม่ เมื่อกลับถึงอเมริกา ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ถนนเดิม บ้านเดิม โรงเรียนเดิม แต่แจ็คไม่เหมือนเดิม เขาเริ่มทักทายคนอื่นก่อน เขาเริ่มช่วยงานบ้านโดยไม่บ่น เขาเริ่มฟังเพื่อนมากกว่าพูด เขาเริ่มลดเวลาบนโซเชียล และใช้เวลานั่งกินข้าวกับครอบครัวจริงๆ วันหนึ่งในห้องเรียน มีเพื่อนบ่นว่า ชีวิตมันแข่งกันตลอด แจ็คเงียบไปสักพักก่อนตอบว่า มันไม่จำเป็นต้องแข่งทุกอย่างนะ เราเลือกได้ว่าจะใจดีกับตัวเองและคนอื่น เพื่อนมองเขาแปลกๆ แต่แจ็คไม่สน เขารู้ว่าเขาพูดจากสิ่งที่ตัวเองได้เห็นมาแล้ว คืนหนึ่งแม่ถามว่า ทริปไทยให้อะไรลูกที่สุด แจ็คยิ้มแล้วตอบว่า มันสอนให้ผมรู้ว่า คนเราไม่ได้มีค่าจากสิ่งที่ชนะ แต่มีค่าจากสิ่งที่เราให้และความรักที่เรามี แม่ยิ้มทั้งน้ำตาแล้วกอดเขาแน่น แจ็คอาจกลับมาอยู่ที่อเมริกา แต่หัวใจของเขายังพกไทยเอาไว้ในทุกวัน ในรอยยิ้มที่ให้คนแปลกหน้า ในคำว่าไม่เป็นไรที่เขาเริ่มพูดกับตัวเอง และในความเชื่อใหม่ว่า โลกจะน่าอยู่ขึ้นได้ ถ้าเราเลือกมองกันด้วยความเมตตา และทั้งหมดนี้ เริ่มจากแค่ลองมาไทยครั้งเดียวจริงๆ